ครับ มาต่อกันที่เรื่องของการรณรงค์แก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันในพื้นที่ ของมณฑลทหารบกที่ 37 นะครับมีการบูรณาการหน่วยงานไปจัดอบรมพัฒนาคุณภาพชีวิตตามพระราชดำริพร้อมกับรณรงค์แก้ไขเรื่องของปัญหาไฟป่าและหมอกควันที่อำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายครับ ที่บ้านจะหาหมู่ 11 ตำบลป่าแดด อำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายมณฑลทหารบกที่ 37 จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจนำโดยร้อยตรีณัฐพลบุญทัพหัวหน้าชุดปฏิบัติการประสานการคุ้มครองป้องกันชุมชนโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ตามพระราชดำริบ้านห้วยย่าไซบูรณาการร่วมกับหัวหน้าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 15 พร้อมกับเจ้าหน้าที่และเจ้าหน้าที่เกษตรในพระองค์จัดอบรมให้ความรู้แก่ประชาชนเพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสร้างความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนผ่านการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้การมีส่วนร่วมของชุมชนและการต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อให้ประชาชนสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนโดยมีประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 50 คน
ภายในงานค่ะมีกิจกรรมการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับชาเลือดมังกรพร้อมมอบพันธุ์ต้นชาให้แก่ประชาชนเพื่อนำไปปลูกสร้างรายได้ควบคู่การปลูกจิตสำนึกให้รักและหวงแหนทรัพยากรป่าไม้เกิดความรู้สึกเป็นเจ้าของป่าร่วมกันอีกทั้งได้ประชาสัมพันธ์มาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละออง PM 2.5 โดยจังหวัดเชียงรายประกาศมาตรการห้ามเผาทุกชนิดโดยเด็ดขาดระหว่างวันที่ 1 มกราคมถึง 13 กุมภาพันธ์ 2569 และช่วงห้ามเผาเด็ดขาดระหว่างวันที่ 14 กุมภาพันธ์ถึง 10 พฤษภาคม 2569 รวมทั้งสิ้น 86 วันด้วยกันค่ะ